สะพานเฮี้ยนผีดุ เรื่องเล่าก่อนนอนคืนนี้ เป็นเรื่องราวความรักของหนุ่มสาว ที่มีสัญญาความรักต่อกัน แต่สุดท้าย นำมาซึ่งโศกนาฏกรรมสยองขวัญ สะพานแห่งนี้ทอดยาวข้ามแม่น้ำสายหนึ่งในหมู่บ้าน ที่ดูสงบเงียบและเต็มไปด้วยความลึกลับ ทุกครั้งที่ใครเดินผ่านสะพานนี้ในยามค่ำคืน พวกเขามักจะรู้สึกถึงความหนาวเย็นที่แผ่ซ่านออกมาจากแม่น้ำเบื้องล่าง เสียงน้ำที่ไหลริน เหมือนเสียงกระซิบเบาๆของใครบางคนที่ไม่มีวันสงบลง ปาริชาติ หญิงสาวบริสุทธิ์ใสซื่อ ผู้มีดวงตาสดใสและรอยยิ้มที่งดงามเสมอ ปาริชาติเป็นหญิงสาวนิสัยดี ที่มีความมั่นคงต่อความรัก และมีศรัทธาที่เชื่อมั่นว่า การที่เธอมอบความรักและความภักดีต่อชายคนรักแล้ว จะทำให้เธอได้รับความรักและซื่อสัตย์ตอบแทนกลับมา เธอไม่เคยคาดคิดเลยว่า ชีวิตของเธอจะถูกเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาล ในวันที่เมธีจากไป ชายหนุ่มที่เคยบอกรักเธอทุกวัน ที่เคยสัญญาว่า จะอยู่เคียงข้างกันไปตลอดชีวิต ชายหนุ่มที่พร่ำบอกแก่เธอว่าเขาพร้อมเสมอที่จะทำเพื่อเธอได้ทุกอย่าง แม้แต่ชีวิตของเขาก็มอบให้เธอได้ ปาริชาติ ผมรักคุณมากที่สุดในชีวิต ชีวิตนี้ผมมอบไว้แก่คุณ ผมยอมทำตามทุกอย่าง เพื่อความสุขในวันข้างหน้าของเราสองคน ขอบคุณมากค่ะเมธี ฉันก็รักคุณมากที่สุด คุณเป็นรักแรกของฉัน และจะเป็นรักสุดท้ายในชีวิตของฉัน ฉันสัญญา ทั้งสองมักจะแสดงความรักที่มีต่อกันเสมอ แต่บัดนี้ เขาได้ทิ้งเธอไปโดยไม่มีคำอธิบายใดๆ การจากลาของเมธี เหมือนเงามืดที่เข้ามาปกคลุมชีวิตและจิตใจของปาริชาติ ปาริชาติใช้เวลาในแต่ละวัน เพื่อคิดหาคำตอบ แต่ไม่สามารถตอบคำถามที่ค้างคาในใจของเธอได้ และไม่มีสิ่งใด สามารถทำให้ความเจ็บปวดนั้นเบาบางลงได้ เมธีจากเธอไปเพื่อคบกับหญิงคนใหม่ ที่เป็นลูกสาวเจ้าของบริษัทที่เมธีทำงานอยู่ เมื่อแรกเข้าทำงาน เมธีเคยบอกกับปริชาติว่า ความสนิทสนมระหว่างเขากับลูกสาวเจ้าของบริษัท เป็นเพียงการทำงานในหน้าที่ แต่แล้ว มันก็ไม่ใช่อย่างที่เมธีเคยพูดไว้ เพราะเวลานี้ ทั้งเมธีและลูกสาวเจ้าของบริษัท เปิดตัวอย่างเปิดเผยว่าทั้งคู่เป็นแฟนกัน และมีแผนที่จะแต่งงานกันในไม่ช้า ในที่สุด คืนหนึ่งที่พระจันทร์เต็มดวงสาดส่องแสงสว่างในท้องฟ้า ปาริชาติเดินออกจากบ้าน โดยไม่ได้บอกกล่าวใคร เธอสวมชุดสีขาวซึ่งเป็นชุดโปรด ที่เธอเคยใส่ในวันที่เธอและเมธีมาเดินเล่นด้วยกันที่สะพานแห่งนี้ ลมเย็นพัดผ่านเส้นผมของเธอ แต่หญิงสาวไม่รู้สึกถึงความเย็นที่มาสัมผัสนั้นแล้ว เธอเดินมาหยุดที่กลางสะพาน มองลงไปในแม่น้ำที่มีแสงจันทร์สะท้อนขึ้นมาเป็นประกาย น้ำตาของเธอไหลลงมาอีกครั้ง ในหัวของเธอเต็มไปด้วยความทรงจำของช่วงเวลาที่ทั้งสองได้อยู่ด้วยกัน เสียงหัวเราะ เสียงสัญญาที่เคยเอื้อนเอ่ยที่นี่ และสุดท้ายคือเสียงของความเงียบ เมื่อเมธีจากไปโดยไม่มีวันกลับมา ปาริชาติหยุดร้องไห้ พลางเงยหน้าขึ้นมองพระจันทร์เต็มดวงในค่ำคืนนี้ ซึ่งเป็นดวงเดียวกับที่เธอเคยมองกับเมธีในคืนที่สาบานรักต่อกัน เธอไม่สามารถทนความเจ็บปวดได้อีกต่อไป หญิงสาวก้าวข้ามราวสะพาน เสียงน้ำที่ไหลเบาๆเหมือนเสียงเรียกให้เธอจบความทุกข์ทรมานนี้ เธอปล่อยตัวลงจากสะพาน เสียงเดียวที่ดังขึ้นคือเสียงของร่างกายที่จมดิ่งลงในน้ำ เสียงน้ำที่กระจายออกเมื่อเธอสัมผัสพื้นผิว และจากนั้นก็มีเพียงความเงียบงัน ในเช้าของวันรุ่งขึ้น มีผู้มาพบร่างของปาริชาติที่เสียชีวิตอยู่ในแม่น้ำ พ่อแม่ของเธอเสียใจอย่างมากต่อการจากไป แต่ไม่มีใครรู้ถึงสาเหตุที่ทำให้เธอต้องจบชีวิตลงในครั้งนี้ หลายเดือนผ่านไป หมู่บ้านเริ่มมีข่าวลือเกี่ยวกับวิญญาณของหญิงสาวที่ปรากฏกายบนสะพานในยามค่ำคืน บางคนที่เดินทางกลับบ้านดึกๆ มักจะบอกว่ามองเห็นหญิงสาวในชุดสีขาวยืนอยู่กลางสะพาน เธอจะยืนมองลงไปในน้ำอย่างเหม่อลอย บางครั้งเธอจะยกมือเหมือนจะเรียกใครบางคน แต่ไม่มีเสียงใดๆออกมาจากริมฝีปากที่ซีดเซียวของเธอ ยิ่งไปกว่านั้น มีบางคนเล่าว่า เมื่อเดินผ่านสะพานแล้ว รู้สึกว่ามีใครบางคนเดินตามหลังพวกเขา แต่เมื่อหันกลับไปมอง ก็จะเห็นเพียงหญิงสาวที่มีใบหน้าเศร้าสร้อย ดวงตาที่เต็มไปด้วยคราบน้ำตาและความเจ็บปวด บางครั้งเธอจะยื่นมือมาหาพวกเขา ราวกับต้องการให้ช่วยเหลือ แต่เมื่อมีใครพยายามจะเข้าใกล้ เธอก็จะหายไปกับลมที่พัดผ่านมาอย่างไร้ร่องรอย และมีบางคนในหมู่บ้านเล่าว่า มีครั้งหนึ่งที่เขาเดินผ่านสะพานแห่งนี้ในยามค่ำคืน เขาพบว่ามีหญิงสาวในชุดสีขาวมากระโดดลงจากสะพาน โดยที่เขาไม่สามารถช่วยเหลือเธอได้ทันเวลา เขารีบไปแจ้งแก่ผู้ใหญ่บ้านให้รีบนำคนมาช่วยเหลือ แต่ปรากฏว่าไม่พบร่องรอยของคนตกน้ำ และไม่พบร่างของใครเลย มีครั้งหนึ่ง ชายหนุ่มคนหนึ่งที่เพิ่งกลับจากการทำงาน ได้เดินผ่านสะพานและเห็นปริชาติยืนอยู่ เขาพยายามเข้าไปถามเธอว่าเธอเป็นใครและต้องการความช่วยเหลือหรือไม่ แต่ทันทีที่เขาเข้าใกล้ เสียงหัวใจของเขากลับเต้นแรงขึ้น ความกลัวจับขั้วหัวใจ ร่างกายของเขาเริ่มสั่น มือของหญิงสาวที่ยื่นมาให้เขากลับเย็นเยียบเหมือนน้ำแข็ง ช่วยฉันด้วย เสียงกระซิบที่แผ่วเบาดังขึ้นในหูของเขา ชายหนุ่มตกใจและพยายามจะวิ่งหนี แต่ขาของเขากลับหนักอึ้งราวกับถูกตรึงไว้ที่พื้น เขาพยายามหันกลับไปมองปริชาติอีกครั้ง แต่เธอกลับหายไปในความมืด ทิ้งไว้เพียงความเงียบงันและความรู้สึกหนาวเย็นที่แทรกซึมเข้าไปในหัวใจของเขา นับแต่นั้นมา ไม่มีใครกล้าเดินผ่านสะพานในยามค่ำคืนอีกเลย ทุกคนรู้ดีว่า หากใครต้องผ่านสะพานแห่งนี้ในช่วงเวลานั้น พวกเขาอาจจะต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณของปริชาติ ที่รอคอยบางสิ่งที่ไม่มีวันกลับมาได้ และจะยังคงเฝ้ารอเช่นนั้นตลอดไป และแล้ววันเวลาที่ปริชาติรอคอยก็มาถึง ค่ำคืนนี้มีรถยนต์เก๋งคันงามกำลังขับมุ่งหน้ามาทางสะพาน แต่เมื่อขับขึ้นมาถึงกลางสะพาน เครื่องยนต์ของรถยนต์คันนั้นก็ดับลงในทันที เมื่อผู้ชายผู้เป็นเจ้าของรถเดินลงมาเพื่อเปิดกระโปรงสำรวจเครื่องยนต์ ชายคนนั้นคือเมธีนั่นเอง มันช่างเป็นความบังเอิญหรือโชคชะตาที่ลิขิตชีวิตของทั้งสอง เมธีลงมาตรวจสอบเครื่องยนต์ พร้อมโทรศัพท์หาช่าง เพื่อขอให้ช่วยเดินทางมาซ่อมรถยนต์ให้ หลังจากวางสายโทรศัพท์ เมื่อเมธีเงยหน้าขึ้นมา ก็พบว่าที่กลางสะพานมีหญิงสาวคนหนึ่งยืนอยู่ และเธอกำลังจะกระโดดลงจากราวสะพาน เมื่อเห็นเช่นนั้น เมธีรีบวิ่งไปคว้าที่ข้อมือของเธอ พร้อมกับร้องห้าม คุณคุณทำอะไรคุณจะกระโดดลงไปทำไม ฉันถูกแฟนทิ้งไปมีคนรักใหม่ ฉันเสียใจไม่อยากมีชีวิตอยู่แล้ว หญิงสาวร้องตอบโดยไม่ได้หันหน้ากลับมา คุณจะทำอย่างนั้นทำไมชีวิตมีค่า เขาทิ้งคุณไป คุณก็ตัดใจจากเขาไปสิ เมธีบอกแก่หญิงสาว ขณะนั้น หญิงสาวหันหน้ากลับมาเผชิญหน้ากับเมธี เหมือนที่คุณตัดใจไปจากฉันใช่ไหมคะ เมื่อเมธีมองเห็นหน้าของหญิงสาว เขาตกใจเป็นอย่างมาก เขาไม่เคยคิดว่าจะมาพบเธอในสภาพเช่นนี้ ปริชาติคุณนั่นเอง ใช่ฉันเอง คุณทิ้งฉันไปมีคนใหม่ ปล่อยให้ฉันเสียใจ และในสุดท้ายฉันก็ต้องมาจบชีวิตลงในที่แห่งนี้ ที่ที่คุณกับฉันเคยสัญญาต่อกันว่าจะรักกันตลอดไป คุณยังจำได้หรือไม่ หญิงสาวพูดพร้อมน้ำตาที่ไหลอาบแก้มทั้งสองข้าง ในเวลานั้น เมธีทั้งตกใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น และในใจก็รู้สึกผิดกับสิ่งที่หญิงสาวบอกกับเขา ผมขอโทษผมเสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น ผมยินดีที่จะไปอยู่กับคุณตามที่ผมสัญญาไว้กับคุณ ว่าแล้วเมธีก็โอบกอดหญิงสาวไว้แนบอก และทิ้งร่างของเขาลงไปพร้อมกับหญิงสาว ทั้งเมธีและร่างของหญิงสาวจมดิ่งลงไปในแม่น้ำทันที ขณะนั้นช่างที่เมธีโทรศัพท์ตามมาให้ดูรถยนต์ก็เดินทางมาถึงพอดี เขาเห็นเมธีกระโดดลงจากราวสะพานก็ร้องเรียกให้คนมาช่วย ชาวบ้านช่วยกันค้นหาร่างของเมธี แต่ไม่มีใครพบ จนรุ่งเช้า มีคนพบร่างของเมธีที่เสียชีวิต ลอยอยู่ไม่ไกลจากสะพานมากนัก วิญญาณของปริชาติและเมธี มองดูแสงจันทร์ที่สอดส่องลงมาที่สะพานในยามค่ำคืน ทั้งสองได้พบ และได้กลับมาอยู่ด้วยกันตามสัญญาที่เคยให้ไว้แก่กัน และสะพานแห่งนี้ก็ไม่เคยมีใครพบเห็นวิญญาณของหญิงสาว หรือเรื่องแปลกประหลาดใดๆ มาปรากฏให้เห็นอีกเลยสำหรับเรื่องเล่าก่อนนอนคืนนี้ ขอขอบคุณทุกท่าน และอย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้แก่เพื่อนๆ และท่านที่ต้องการแบ่งปันประสบการณ์หลอน หรือเรื่องเล่าสยองขวัญให้กับเพื่อนๆได้รับฟัง สามารถส่งมาให้ผมได้ทาง e-Mail และแอปพลิเคชัน ไลน์ ขอขอบคุณทุกท่าน สวัสดีครับ